เล่ห์ร้ายเพลิงปรารถนาตอนที่หก เกือบซวยแล้วเรา ก่อนจะรับฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กุหลาบชมพูด้วยนะคะ เมื่อเดินออกมายังห้องรับแขก หญิงสาวเห็นมารดาของเธอและคุณศศิมารดาของชายหนุ่ม นั่งคู่กันอยู่บนโซฟาตัวยาวที่วางอยู่กลางห้องรับแขก ส่วนเจ้าของห้องหนุ่มนั้นกำลังนั่งกุมขมับ ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่บนเก้าอี้เดี่ยวทางขวามือของโซฟา หญิงสาวยืนนิ่งลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจสาวเท้าตรงไปยังเก้าอี้เดี่ยวอีกตัวที่อยู่ตรงข้ามกับเก้าอี้ของชายหนุ่ม หากแต่คุณศศิยากล่าวขัดขึ้นเสียก่อน หนูพราวมานั่งกับป้าตรงนี้เถอะลูกมาจ้ะ คุณศศิกล่าว พราวตบเบาะโซฟาตรงที่ว่างอยู่ข้างๆตัวท่าน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองผู้สูงวัยกว่า จึงได้เห็นว่าท่านกำลังมองมาด้วยแววตาเอ็นดู ดวงตากลมโตเหลือบแลผ่านไปทางมารดาของตน ท่านกำลังมองเธออยู่เช่นกัน หากแต่แววตาที่มองมาที่เธอนั้น เต็มไปด้วยความอ่อนล้า เจ็บปวดและคนผิดหวัง หญิงสาวลอบถอนใจ ก่อนจะทรุดกายลงนั่งข้างมารดาของชายหนุ่มตามคำชวน ส่วนศศิยานั้นเดินเลี่ยงไปสังเกตการณ์อยู่บนเก้าอี้นอนที่อยู่ตรงริมหน้าต่างแทน เอาละ ไหนศีล ลูกช่วยบอกแม่หน่อยสิ เรื่องทั้งหมดนี่มันเป็นยังไงมายังไงกัน เรากับน้องถึงได้ขึ้นไปนอนกอดกันกลมอยู่บนเตียงแบบนั้นน่ะ คุณศศิเริ่มเรื่องด้วยเสียงเนิบๆ หากแต่ดวงตาที่จดจ้องไปที่ลูกชายของตนนั้น ฉายแววคาดคั้นเอาจริงเอาจัง ก็เมื่อคืนนี้ผมไปเปลี่ยนเสื้อที่รถ แล้วพราวเขาก็เดินมาที่ลานจอดรถ แล้วเขาก็เป็นลมล้มลงไป ผมก็เลยพาไปหาหมอ มันก็เท่านั้นแหละครับ ศีลตอบเสียงเรียบ แต่ดูเหมือนว่ามารดาของพราวเพชรจะยังไม่พอใจกับคำตอบที่ได้ คุณพิมพาจึงเอ่ยถามขึ้น แล้วทำไมคุณไม่พายายพราวไปส่งที่บ้านล่ะ ชายหนุ่มไม่เอ่ยตอบ แต่กลับส่งสายตาไปยังหญิงสาวที่นั่งนิ่งเงียบอยู่ หญิงสาวจึงเอ่ยตอบมารดาด้วยเสียงแห้ง แผ่วเบา พราว พราวบอกคุณศิลป์เองค่ะ ว่าพราวยังไม่อยากกลับบ้าน เขาก็เลยพาพราวมาที่นี่ คำตอบของหญิงสาวทำให้ผู้เป็นมารดานิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนจะนึกไปถึงท่าทีที่ตนแสดงต่อลูกสาว เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แต่ศิลป์ก็ไม่ควรทำแบบนี้ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ น่าจะห้ามใจบ้าง ไม่ใช่ทำใจเร็วด่วนได้แบบนี้ มารดาของเขากล่าว ทำเอาชายหนุ่มหน้าเหวอไปนิด พลางคิดอยู่ในใจ นี่แม่ของเขาคิดเลยเถิดไปถึงไหนกันแล้ว แม่ครับ แต่ผมกับพราวเราไม่มีอะไรกันเลยนะครับ ชายหนุ่มบอกรัวเร็ว แต่คุณศศิกลับยิ่งเอ่ยเสียงแข็งใส่ลูกชายของตน พูดแบบนี้ได้ยังไงนะศีล เราเป็นผู้ชายนะ ทำอะไรลงไปก็ต้องรู้จักรับผิดชอบสิ ไม่ใช่จะมาพูดจาปัดความรับผิดชอบแบบนี้ แย่มากรู้ไหม แม่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเขาจริงๆ ไม่เชื่อแม่ถามเขาดูเองก็ได้นะครับ ชายหนุ่มชักหงุดหงิดที่มารดาไม่ยอมเชื่อเขาเลย จึงหันไปหาพราวเพชร แล้วกล่าวออกมาเสียงห้าวห้วน คุณก็บอกแม่ผมไปสิ ว่าคุณกับผมเราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ ศีลพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง น้องเป็นผู้หญิงนะ ศีลน่าจะให้เกียรติน้องบ้าง คือคุณป้าคะ คือพราวกับคุณศีลเราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะคะ พราวเพชรบอกเสียงอ่อน ใบหน้าเนียนซีดเซียวเพราะอาการปวดศีรษะที่รุมเร้า หากแต่นั่นกลับทำให้คุณศศิกลับคิดไปว่า หญิงสาวกำลังหวาดกลัวท่าทีคุกคามจากลูกชายของเธออยู่ หนูพราวไม่ต้องกลัวนะลูก แต่ศีลต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นแน่นอนป้ารับรอง เธอเอ่ยปลอบโยนพร้อมกับลูบหลังไหล่ของหญิงสาวอย่างเมตตาปราณี คำพูดของเธอทำให้ชายหนุ่มคนเดียวในที่นั้นอุทานเสียงลั่น แม่ นี่แม่ไม่เชื่อผมเลยหรือครับ แล้วพราวเขาก็ยืนยันแล้วว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน ก็แกทำท่าทางแบบนี้มีเหรอหนูพราวเขาจะกล้าพูดเป็นอย่างอื่นน่ะ มารดาของเขาโต้กลับเสียงลั่นไม่ต่างกัน พราวเพชรเห็นท่าไม่ดีจึงรีบละล่ำละลักบอก คุณป้าคะ คือพราว พราวพูดจริงๆนะคะ พราวกับคุณศรีไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ เมื่อคืนนี้เราแค่นอนห้องเดียวกัน แต่มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นจริงๆนะคะ จริงเหรอ คุณพิมคุณพิมพาถามขึ้นมาบ้าง จริงสิคะ เราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ คุณแม่ต้องเชื่อพราวนะคะ คุณป้าคะ เชื่อพราวนะคะ พราวเพชรบอกเสียงจริงจัง ทำให้ผู้สูงวัยทั้งสองเริ่มคล้อยตาม จริงเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ศิลไม่ควรทำแบบนี้อยู่ดี มีอย่างที่ไหนกัน น้องเขาเป็นสาวเป็นแซ่ แล้วศิลไปนอนห้องเดียวกับน้องแบบนี้ได้ยังไง คุณศศินิ่งไปเพียงอึดใจ แล้วก็หันกลับมาเล่นงานลูกชายของตนต่อ ชายหนุ่มได้แต่ทำหน้างอ ก็แม่เขาดูจะโยนความผิดทั้งหมดมาให้เขาคนเดียว ทั้งที่ความจริง ถ้าจะผิดมันก็ผิดทั้งเขาและพราวเพชรนั่นแหละ ก็เธอเป็นคนบอกเองนี่นา ว่าให้เขาอยู่เป็นเพื่อนเมื่อคืนนี้ แต่ไอ้ครั้นจะให้เขาบอกไปอย่างที่ใจคิดนั้นก็คงไม่ได้หรอก ถึงยังไงเขาก็ควรให้เกียรติผู้หญิงบ้าง ชายหนุ่มได้จะนึกอย่างเซ็งๆอยู่คนเดียว ตกลงว่าแม่กับคุณน้าเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าผมกับพราวเราไม่มีอะไรกันเลย ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า พราวเขาก็ไม่สบายอยู่ จะได้กลับไปพักผ่อนเสียที ใช่ไหมคุณ ชายหนุ่มกล่าวสรุป แล้วหันไปหาแนวร่วมอย่างพราวเพชร หญิงสาวพยักหน้ารับคำอย่างเหนื่อยๆ ศีลกำลังจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ แต่ศศิยาที่นั่งฟังเงียบๆมานาน ก็เอ่ยขัดขึ้นมาเสียก่อน แต่สิว่าเรากำลังจะมีปัญหาใหญ่แล้วล่ะค่ะ ทุกคนลืมกันไปแล้วหรอคะ ว่าเมื่อครู่นี้ไม่ได้มีแค่พวกเราที่เห็นพี่ศิลป์กับพราวในห้องนอนน่ะ คุณนุจรีเขาก็อยู่ด้วย แล้วป่านนี้เธอไม่ไปกระจายข่าวเรื่องนี้ถึงไหนๆกันแล้วหรอคะ เออ นั่นสิ น้าก็ลืมไป คุณนุชเธอยิ่งช่างพูดอยู่ด้วย แล้วนี่ถ้าเธอเอาไปพูดเสียหายๆ เราจะทำยังไงกันล่ะคะ คุณพิมพาเอ่ยอย่างเป็นกังวล ทำเอาคุณศศิที่นั่งอยู่พลอยวิตกกังวลไปด้วย เจ้าของหนุ่มแทบจะยกมือขึ้นกุมขมับอีกครา แต่แล้วเพียงชั่วอึดใจ เขาก็เอ่ยขึ้นอย่างคิดได้ ผมว่าบางทีเราอาจจะคิดมากกันไปเองก็ได้นะครับ เอาไว้ถ้ามันเป็นอย่างที่ยายศรีคิดจริงๆ เราค่อยมาคุยกันอีกทีดีไหมครับ ชายหนุ่มกล่าว อย่างที่คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุด พร้อมกับนึกภาวนาอยู่ในใจ ว่าขออย่าให้ผู้หญิงที่ชื่อนุจรีนั่น เอาเรื่องที่ได้เห็นไปพูดที่ไหนเลย ไม่อย่างนั้นชีวิตโสดแสนสุขของเขาจะต้องมีอันพังพินาศลงแน่ๆ เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ใครๆก็อยากให้เขารับผิดชอบพราวเพชรเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ของเขานั่นแหละ ชายหนุ่มเหลือบมองหญิงสาวที่นั่งนิ่งเงียบ นึกอยากรู้อยู่เหมือนกัน ว่าเธอจะคิดเหมือนกันกับเขาไหม พราวเพชรได้แต่นั่งนิ่งเงียบ ใบหน้านวลเนียนก้มต่ำ ดวงตากลมโตจดจ้องอยู่เพียงแค่มือเรียวบนตักของตัวเองเท่านั้น ริมฝีปากมิ้มแน่น อย่างระงับความรู้สึกของตนเอง ความอ่อนโยนของเขาเมื่อคืนนี้ มันก็แค่ความสงสารเท่านั้นแหละพราวเพชร เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอสักนิด ดูเอาเถอะ แค่แม่เขาพูดเท่านี้ เขายังปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขากลัวจะต้องรับผิดชอบเธอขนาดไหน หญิงสาวกระพริบเปลือกตาทีๆ ไล่หยาดน้ำตาที่กำลังเอ่อคลอ ให้ไหลกลับลงไป ก่อนที่มันจะหยาดหยดลงมาให้ใครได้เห็น ไม่มีใครรักเธอต้องการเธอจริงๆหรอกพราวเพชร ไม่มีใครเลยสักคน วันนี้อารมณ์ดีจริงนะคะพี่ศีล ศศิยาเอ่ยทักพี่ชายที่เดินผิวปากอย่างอารมณ์ดี ลงบันไดจากชั้นบน ชายหนุ่มยิ้มตอบน้องสาว แล้วเดินมาหยุดหอมแก้มมารดาที่นั่งทานอาหารเช้าอยู่ที่โต๊ะอาหาร อรุณสวัสดิ์ครับแม่ พ่อไปไหนแต่เช้าล่ะครับ ชายหนุ่มถามขึ้นเมื่อไม่เห็นบิดานั่งร่วมโต๊ะด้วยเช่นทุกคราว ทานข้าวต้มไหมลูก แหวนแหวนตักข้าวต้มให้คุณศิลถ้วยหนึ่งจ้ะ พ่อเราเน่ะเหรอ โน่น เขาไปอยู่ในเรือนกล้วยไม้นั่นแน่ พอดีเมื่อครู่นายยงเขาเพิ่งเข้ามาบอกว่า ไอ้ต้นไม้ที่เพิ่งได้มาใหม่ออกดอกแล้ว พ่อเราก็เลยรีบไปดูนะจ้ะ คุณศศิกล่าวพลางพยักพเยิดไปที่เรือนกล้วยไม้ที่อยู่ด้านหลังบ้าน ศีลพยักหน้ารับรู้ แล้วก็หันมาสนใจถ้วยข้าวต้มที่สาวใช้นำมาเสิร์ฟให้บนโต๊ะตรงหน้า ว่าแต่วันนี้ดูอารมณ์ดีจริงนะลูก มีเรื่องอะไรพิเศษหรือไงจ๊ะ มารดาเอ่ยถามขึ้น เช่นเดียวกับที่บุตรสาวสงสัย ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ ผมอารมณ์ดีเพราะไม่มีเรื่องอะไรมากกว่า ศีลกล่าวตอบอย่างอารมณ์ดี พร้อมกับรอยยิ้มสดชื่นแจ่มใส ในเมื่อผ่านมาตั้งสัปดาห์แล้ว ยังไม่มีข่าวใดๆที่เกี่ยวกับเขาและพราวเพชรออกมาให้ปวดหัว หมายถึงเรื่องลูกกับหนูพราวงั้นหรอ มารดาของเขากล่าวถาม ครับ เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วไงครับ ว่าแม่กับคุณน้าพิมพาน่ะคิดมากกันไปเอง นี่ตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไม่เห็นมีข่าวอะไรเลยนี่ครับ นั่นสินะ บางทีแม่กับคุณพิมพ์คงจะกังวลกันมากเกินไปจริงๆ มารดากล่าวรับคำ หากแต่น้องสาวของเขากลับเอ่ยขัดขึ้นมาอีก มันก็ไม่แน่หรอกค่ะแม่ ไม่มีข่าววันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีตลอดไปนี่คะ คำพูดของน้องสาวทำให้ชายหนุ่มที่อารมณ์ดีอยู่ เริ่มทำหน้าหงิกงอขึ้นมาทันที นี่เราหมายความว่ายังไงยายสิ พูดอย่างกับว่าเราอยากจะให้พี่เป็นข่าวอย่างนั้นแหละ ก็ใช่นะสิ เอ้ย แหมไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ สีก็แค่พูดตามที่คิด ว่าแต่พี่สีไม่นึกสนใจยายพาบ้างเหรอคะ เพื่อนสีน่ะออกจะสวย สวยกว่ายายแจนที่พี่สินจีจ๋าอยู่ตั้งเยอะ น้องสาวเอ่ยถามเสียงทะเล้น ทำเอาชายหนุ่มถึงกับชะงักมือที่กำลังตักอาหารเข้าปาก ก่อนจะเอ่ยออกมา ใช่ เพื่อนเราน่ะสวย แต่ว่าสวยแล้วเอาแต่ใจแบบนั้นน่ะพี่รับไม่ไหวหรอก แถมยังชอบทำเชิดหยิ่งเย็นชาอีกต่างหาก ชายหนุ่มกล่าวพาวสายหน้า ประมาณว่ารับไม่ไหว แล้วยกแก้วน้ำขึ้นดื่มอึกใหญ่ ก่อนจะหันไปบอกมารดา แม่ครับ ผมไปทำงานก่อนนะครับ สิ พี่ไปแล้วนะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็คว้าเสื้อสูท เดินออกจากบ้านไปยังลานจอดรถ เพื่อออกไปยังที่ทำงาน แม่ไม่นึกอยากได้เพื่อนสีมาเป็นลูกสะใภ้บ้างเหรอคะ สีละเสียดาย ศศิยาหันมากล่าวกับมารดา เมื่อเห็นว่าท้ายรถของพี่ชายพ้นประตูรั้วบ้านไปแล้ว แม่ก็เสียดายลูก คุณศศิกล่าวเบาๆ เธออุตส่าห์ไปรับปากคุณพิมพาเป็นมั่นเป็นเหมาะ แต่ดูเจ้าลูกชายของเธอสิ ศีลคงไม่ยอมถูกจับมัดมือชกง่ายๆอย่างแน่นอน โปรดติดตามตอนต่อไป